คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเคยทำเอาไว้แต่อยู่ๆวันหนึ่งอาจจะเริ่มเลือนลางหายไปสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครสานต่อเหล่านี้ก็จะเลือนไปเลือนไปจนหายไปจำสูตรกันไม่ได้
อืม ครับ อาใช่
เป็นที่มาของการจัดโครงการนี้เพื่อต่อยอดในพื้นที่นั่นเองครับไปที่จังหวัดอ่างทองกันต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองลงพื้นที่เยี่ยมเยียนผู้สูงอายุเกินหนึ่งร้อยปีสี่รายครับตามโครงการที่มีชื่อว่ามอบความรักความห่วงใยให้กับผู้สูงวัยใจเกินร้อย นายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรกูลขออภัยครับนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองครับพร้อมด้วยนางสุทธิการวงศ์สถิตจิรการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุในจังหวัดอ่างทองครับที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งร้อยปีขึ้นไปตามโครงการมอบความรักความห่วงใยให้กับผู้สูงอายุใจเกินร้อยจำนวนสี่รายด้วยกัน โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้มอบชุดของขวัญสำหรับผู้สูงอายุแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจำนวนสองรายคือ นางสังเวียนแสงนาคอายุหนึ่งร้อยสี่ปี นางวิงกลิ่นเทียนอายุหนึ่งร้อยสองปีและผู้สูงอายุในอำเภอเมืองอ่างทองจำนวนสองรายคือ นางเผือกผู้สุวรรณอายุหนึ่งร้อยปีในพื้นที่ตำบลย่านซื่อและนางเฉลิมวงเกตอายุหนึ่งร้อยปีในพื้นที่ตำบลศาลาศาลาแดงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้สูงอายุและครอบครัวรวมทั้งเป็นการส่องส่องดูแลสุขภาพความเป็นอยู่แล้วก็ที่อยู่อาศัยเป็นอย่างไรเป็นข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถสนับสนุนความช่วยเหลือหากมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือครับ